เลือกช้าป่ะคิดอะไร
เออ
ว่า
ไม่รู้เรื่องช้าจังวะ
กลัวกลัวก็ไม่ต้องกลัวก็ไม่ต้อง
มือสั่นอยู่หรือเปล่าวะ
เออ
ไอ้เหี้ยเล่ากันเองแล้วไอ้สัส
ไม่พี่โอกาสชนะเราเยอะกว่าเพราะมันมัวแต่ใช้ของกันเชื่อผม
เออถ้ามันโผล่แบบเราขนาดเน้นขยี้เจ็ตก่อน เลย
I know your tricks, Wind Girl. You're not faster than me.
ขยี้เจ็ตฮะ
ขยี้เม็ดไก่
เป็นไรอ่ะ
เป้าหลักเราคือเก็บเจ็ตที่เหลือง่ายแล้ว
เออเราโฟกัสเจ็ตอะคือโผล่แบบปุ๊บเรายิงเจ็ตก่อนเลย
เออ
ใช่เหรอไม่
เออ
ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะไปท่อน้ำนะแล้วเราขึ้นบี
มาเอเลยเอเลย
ตัด ฝั่งนู้นน่ะตัดให้หมดให้เหลือเลน่าคนเดียวเดี๋ยวมันก็จะร้องเฮ้ยเหลือกูคนเดียวอีกแล้ว
อาเกตอาเกตอาเกต
ไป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 
กลัวคนจะปาดหน้าเอจังเลย
ใครจะถือ
โดนปาดไอ้เนี่ยโคตรเกมจิตวิทยาไอ้สัตว์
แม็กไอ้แม็กไอ้วะแม็ก
มีคนแตก
บีบีบีมาแล้วมาแล้ว
ไม่มาไม่มีอันนั้นเอเอเอให้ผมเอ
เฮ้ยคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
เอ
สวย
เอ
ซ้ายไปซ้ายสวย
Spike planted.
ไม่ต้องรีบแคมป์
ทีทีไม่มีทีทีไม่มี
Last player standing.
ทีทีไม่มี
มามาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
พร้อมพร้อม
ไอ้มีดมีดมีด
ดู
มีดเลยมีดเลยมีดเลย
เช็คเป็นซ้ายด้วย
จริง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 ไอ้นาย
ตัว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 เฮ้ยเฮ้ย
แชมป์
ไอ้เหี้ย
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเจ็บไหม
จริงจริงจริงไอ้นายไอ้นายพิมพ์ว่ามีด
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
ลืมเปลี่ยนภาษา
ไอ้เหี้ยเลดมันแอคมีดวะถืออยู่นั่นแหละมีดเพลงๆอะ
เออว่ะ
อะไรติดคอ
อย่างนี้ต้องฟันศพอย่างนี้ต้องฟันศพ
จะเหลาอยู่แล้วไอ้น็อตมันรีบไปหน่อย
ขำกลัวมีปืนใหญ่เลย
กลัวกลัวกลัว
ไอ้ฝั่งหนูเขาพิมพ์แผนอยู่ว่ะฝั่งหนูเขาพิมพ์แผนอยู่
เล่นกันเงียบเลย
ฝั่งเราพิมพ์แผนนี่คือแผนทีมเราแค่นั้นแหละ
วอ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 
บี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 
สวย
ผม
โอ้ยเหี้ยตะแตกว่ะเฮ้ยโอ้ตะแตกก็
มาดิ
เนื้อผมมีม่านอ่ะโทษทีไม่ต้องโม้ไม่ต้องม่านพอเฮ้ยหลังกำแพงเดี๋ยว reload reload นี่ตรงนี้ตรงนี้
reload reload
ไปดูบ้านเราด้วยดิ
กลางอยู่กระโดดยึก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 อยู่นั่นน่ะ
ไอ้แชมป์เจ็บไอ้แชมป์เจ็บมาก
เขาโคให้เราฟังอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้แชมป์เจ็บไอ้แชมป์โดนไปสองเม็ดไอ้แชมป์โดนไปสองเม็ด
อยู่ไหนอ่ะซีดีเหรอ
โอ๊ย
มิดมิดคิดจะไว้มิดมิดตัวนึง
ไอ้แชมป์โดนไปอีกเม็ดหนึ่ง50 50เออ
ไม่รู้
Standing.
อีกตัวนึง
มองอยู่พี่มองอยู่
One enemy remaining.
เฮ้ย เจอตัวคัด
มีดมันมีดมันมีดมัน
มีได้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 
มีดมีด
มีดมีดอะไรอะไรตัว
เก็บปืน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 
ว่ามีหลอดไหมวะ
เหี้ยคนวุ่นวายเลย
เปิดวุ่นวายตรงนั้น
เอแม็กกันไหน กันไหน
พี่อะแยกมาหนึ่งหนึ่งมีดกับแม็กตรงกลางมา
เป็นไง
เอ้ยคนอื่นอย่ามานะขอหนึ่งหนึ่งมีดกับพี่ปาล์ม
แพงเหรอฮัลโหล
มาดิห้ามซื้อเกาะด้วยพี่มาเราอะสองคนอะมา
ได้ไม่ซื้อเกาะด้วยนะ
เอ้ยเฮ้ยคนอื่นไม่เกี่ยวนะอย่าเล่นลิ้นนะมาพี่ปาล์มมา
ลินเนอร์
เฮ้ยพ่อมึงอะ
พี่ไม่ได้ซื้อปืน
แป๊บนึง
ตะกั่วเข้าหัวไอ้เหี้ย
ไม่มันนัดคนอื่นมาด้วยไม่เห็นเรามากันเต็มเลย
เฮ้ยในสายสองตัว
ไอ้ฟินิกกูปล่อยร่างปลอมอยู่แป๊บนึง
ข้างบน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 
ไอ้เตกอยู่ไหนวะเตกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ช็อตนี้
เตะอยู่เอเมนพี่เตะ
เฮ้ย
ไอ้ตาย
เดินยิงเป็นพีบีเลย
ไม่มีใครเชื่อเลยบอกเตกอยู่เอเมนไม่มีใครเชื่อทุกคน ทีมกูไม่มีใครหันเลย
มุมนั่นแหละเออรับ
เอ๋
อุ้ย
เหี้ยเทดด้วยว่ะ
ไม่มีใครเชื่อคำพูดแล้วตอนเนี้ย
นี่ปืน signature เลยนะ
Get out of my way.
วออะไรไม่มี
อุ้ยมีหมา
โดนได้ไงนั่นน่ะ
ไหนกันไหนนะ
มีไหม
ในซ้ายในซ้าย
Spike
ไม่โดนได้ไงอะ
Last player standing.
ไม่โดนได้ไง
เฮ้ยมีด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 
อยู่บ้านอยู่บ้านเมาส์หน่อยกลาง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 
มีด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 แม็กระวังหลังแม็กระวังหลัง
โอ้ย
ระวังหลัง
พี่แม็ก
แม็กข้างหลัง
หลังนะพี่
หลังหลังนะเอาหลังนะ
ไอ้เหี้ยสั่นจนกูยิงไม่ได้สักตัว
แล้วมาจริง
ไปข้างนู้นไปตังซื้อปืนเปล่าบายให้ได้นะพี่
นี่
ไง
เฮ้ย
เอางี้เปล่ามาเอาปืนเปล่าเดี๋ยวดอกไปให้ที่บ้านเอาไหมดอกไปให้
ไอ้เหี้ยออกไปจะมีดยังหัวแตกเลยสัส
เฮ้ยมันติมันติ
เฮ้ยนี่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 
เหี้ยเขาเป็นสามชาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า
Spike down A.
ชุบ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 
One enemy remaining.
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
ต่อให้ต่อ
เฮ้ย
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้ท่อน้ำท่อน้ำไอ้ท่อน้ำไปเอ
โอ้ยเหี้ยกดลืมกดเดท
ไอ้เหี้ยแล้วโดนตัวตึงกูยิงด้วยน่ะ
Yeah. Let's bring it.
กูบอกแล้วว่าเป๊กกูโหด ลุยลุย
บีบีบี
ตามละ
บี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 
กู ulti เลย
เอาแล้วตัวตึงกู ulti แล้ว
ไปแล้วตัวกู ulti แล้วไปแล้ว
เรียบร้อยตัวตึงกูตาย
สวย
ใครทำลูกพี่กูวะ
เฮ้ยมีตัวไม่เก่งตัวไม่เก่ง
Headshot.
ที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 ออกไปไซส์ไปตัวไปไซส์ตัว
95 95
กูโคตรเบ็ดพี่ปาล์ม
บำดับบำดับ
นี่บอลแชมป์
เฮ้ย
แชมเปี้ยนบอลแชมป์
Last player standing.
back site ป่ะ back site ล่าสุดอ่ะ
ตัวนี้อยู่ในบีตัวนี้อยู่ในบี
แชมป์โดนแฟดไอ้แชมป์โดนแฟดเมื่อกี้
back site ตัวหนึ่ง back site back site
เฮ้ย
ตัวครับตัวครับช็อกช็อกเลยช็อกเลย
เมียผมอย่ายิงเมียผมอย่ายิงเมียผม
ปานี้หน่อยปานี้ด้วยมีด
เดี๋ยวผมมีดเมียผม
โอ้ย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 
เอ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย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 
อย่ายิงเมียผมอย่ายิงเมียผม
One enemy remaining.
มากิบมานี่พกมายิง
โยนนะเราโยนนะเราปานีเมีย
เหี้ยอะไรเนี่ย
หันกลับมามองเฉยเลย
ไม่รู้เหนื่อยมา
ขำมาเหนื่อยโอ๊ยแป๊ะ
โอ้ย
ปอนปอนช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 มันออกฤทธิ์แล้วมันออกฤทธิ์แล้วมันออกฤทธิ์
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยมันออกฤทธิ์
เฮ้ยระวังหลังด้วยไอ้แม็กมันชอบตุ๋ยตูด
เฮ้ยอะไรเดินยิง
Spike down
วิ่งเข้าหัวกูไอ้เหี้ย
mid.
โอ้ย
กูเอาจริงว่ะ
ฟินิกมันแฟดฟินิกมันแฟด
ปีนี้เหมือนแฟน
ฟินิกมันแฟดกูไอ้น็อต
One enemy remaining.
เฮ้ย
เดี๋ยวสโมก
เฮ้ยพี่นี่ไปไหนอะ
อุ้ยเหี้ยเอาแล้วโดนแล้วแล้ว
ความคนมันห้าแล้ว
เมื่อกี้จะช่วยน็อตแต่โดนฟินิกอีกทีแฟดใส่ดิ
เออไปแล้วพี่ปาล์มไปแล้ว
เอดันเอดันเอดัน
โอ้ยทีเนี้ยไม่ดันมา
ใช่ป่าวะ
ไม่มีไม่มี
ได้ยินเสียงเอไหม
ไอ้
เอา
ไอ้พี่เป๊กโดนตุ๋ยตูดแล้ว
พี่เป๊ก
120
อยู่มิดหมดเลยอยู่มิดหมดเลยไปยิงมัน
มิดประตูอีกตัวนึงประตูอีกตัวนึง
ไม่มันร่างปลอมอยู่รู้
อุ้ยไอ้เหี้ยไหนปอนไอ้แย้มอีก
ดูได้นะแต่ปืนสนิมไปหน่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
Spike down mid.
ช่วยด้วย
มาแล้วล่าด้วยยังหิวยังหิว
เป็นไง
ยังหิว
เฮ้ยมาแล้วก็มาแล้ว
เหี้ยดีบอสก็ยังหิวเฮ้ยบอสองตัวบอสองตัว
โอ้ย
โอ้ยสแกน
ยิงสแกนที โอ้ยไอ้ปอน101
หลังหัวหลังหัวหลังหัว
Spike down B.
หลังหัวเลย
ปืนที่ยิงคนอื่นที่ไม่ใช่แม็กไม่แรงเลย
Enemy kill.
เฮ้ยได้ไปตัวนึง
ตัวนึงกลางตัวนึง
ปอมันติ
นี่นี่สองตัวนี่สองตัว
ไอ้ปอมันติไอ้ปอมันติ
101 101 7 101หลังเสาแชมป์
เดี๋ยวมาคุณ teleport หรอกนี่วอวอวอมันอยู่วอ
Last player standing.
มันอยู่วอ
One enemy remaining.
สั่นหมดแล้ว
มาวัดกูคมๆที่เอกูวนว่ะ
เออ
เฮ้ย
บอลก็มาบีบอลก็มาบี
ไวเปอร์เล่นนี้ว่ะไวเปอร์เล่นอยู่นี่ว่ะ
แชมป์เอาวอออกเลยกูอยากยิงเดี๋ยวกูเอาให้หมดเลย
เย้
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
นี่
โอ้ยยังไงวัดเป้าวัดเป้า
เฮ้ยไอ้เราตุยตูดเลย
สวย
ไปล่าล่าอยู่เออยู่เอไม่วางไม่วางไม่วางเฮ้ยไม่วาง
แชมป์เมาส์มึงช้าเกิน
นี่เอเมนเอเมนเอเมน
เฮ้ยไหนวะ
เฮ้ยบอมตกบอมตก
Spike down A.
ไม่วางเองละ
เฮ้ยเอาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนึงเจ็บพี่เป๊กหลัง
โอ้พี่เป๊กโคตรเอ๋อ
Before the switch.
แรงมากแรง
อย่าว่าพี่กู
พี่เป๊กเองนั่นพี่เป๊กเอง
อย่าว่าพี่กู
พี่ขอโทษ
ทำไมมึงรีบตายกันจังเลย
เออพี่สวนไปแล้วเออวัดทำไมวะเออ
รีบตายไปพี่แตกคนแรกเปล่าเมื่อกี้
เขาเล่น
รัดปีตามขนบธรรมเนียมเลยมา
เขาเล่นแบบจุดเดิมๆอ่ะพลิกเล่นบีพี่มิพี่เป๊กเล่นกลางที่เหลือดีเอหมดเลย
เราก็รัดบีเหมือนเดิมเรารัดบีเหมือนเดิม
รัดบีหลังเข้าหลังมาหลังมาบ้านเรามาแม็กตุ๋ยบ้าน
สิบ
สวย
ไม่ตุ๋ยกันจริงเหรอวะ
เข้าไปแล้ว
ไม่ตุ๋ยกันวะเฮ้ย
โดนโดนโดน
เฮ้ย
เซ็ต
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ย
นั่นแหละ
แชมป์อยู่หน้าแชมป์มาสองตัวเลย
เอ้ยหลังหักนะเว้ยแชมป์หลังหักนะ
หลังคาหลังคาชัวหลังคาชัว
หลังขาดนะแชมป์หลังขาดนะ
ตามหายแน่นอน
มีดนะโดนมีดนะเอา
แล้ววนแล้ววนแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่แคปให้ดูเลยว่าไอ้นายมันด่าอะไรแม็กมั้งอ่ะ
ไม่หยุดเลยนายพิมพ์ไม่หยุดเลย
ด่าสารพัด
แม่งพิมพ์แบบแม่งพักเลยอ่ะไอ้เหี้ย
บัฟเกินพี่เป๊กไปดูเอลิส
จับไป
แล้ว
อ่ะบอมมาเดี๋ยวแม็ก Sentinel เอง
เอาไปนี่เอาไป
ไปเนี่ย support ตัวหน้าเนี่ยตัวเนี้ยโลมนุษย์
นัดอี
ไปเลยพี่อย่าย่องอย่าย่อง เราไม่ย่องทีมเราไม่ย่อง เออไปดิเดินต่อสแกนทำไมตัวยิงเออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีไม่มี
หลังซ้ายตัวหนึ่งหลังซ้ายตัวหนึ่ง
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพี่เป๊กเลยพี่เป๊ก
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนพี่เป๊กเน้น
หลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้าย
มีตัวมีตัว
ตัวจริงตัวจริงโยลูกไม่ซื้อแล้ว
One enemy remaining.
นี่ทำเป็นตัวปลอมใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
We get a pick, we move in.
เฮ้ยโยรู้เราเอางั้นบ้างดิ
ไก่แก๊กเอาไหม Sentinel เอ้ย duelist ไป
ในปืนนี้พี่
เฮ้ย duelist ต้องหนำไม่ต้องสูตร TikTok แล้วเล่นกันเองอ่ะเออ
ตรงนี้ตรงนี้เลย
ดิ
เออเชื่อผมไหม
มันมีด้วยเหรอ TikTok
รัดปีเจอกู
สวย
สาวหมด
โอ้ยเหี้ยมันไปบีหมดเลย
เด้
สวย
โอ้อะไรวะ
ไหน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 
เฮ้ยมีมันล้ำมันล้
มีดตัวนั้นมีดได้ตัวนั้นมีดได้
เฮ้ย
ลูกซองกูอยู่ที่ใคร
ประณีต
ใครลูกซองใครอยู่ที่กู
มีตะติงเกอร์ตรงนี้พี่
ไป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 เราวิ่งยัดวิ่งยัด
สายสายข้างใน
Enemy spotted B.
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านเราตัวนึงบ้านเราตัวนึงพี่บ้านเราตัวนึง
เต็ม
One enemy remaining.
โอ้ยไม่ตายคุยเอ้ย
ลูกของกำนัน
ไม่นะแค่นั้นแหละ
นายล็อกบิดไว้แล้ว
ไปแล้วโลกมนุษย์ไปแล้ว
เต็มเลยเต็มเลยเอเต็มเลยเอสปอตแล้ว
เข้ามาแล้วพี่เป๊กเข้ามาแล้ว
สวยโอ้ยแล้วพุ่งเข้าหาพี่เป๊กกูเฉยเลย
เบสเฮ้ยก็โถไอ้เหี้ยก็โถ
โลมนุษย์ไปไป
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัว
duel กูไปแล้ว เออ duel กูตายแล้ว
duel ตาย duel ตายแล้วเอ้าโอ้โหไอ้นายยืนนิ่ง
Yellow ตัว yellow ตัว
Player standing.
เฮ้ย Yellow
One enemy remaining.
โลตัวท้าย
ก็ว่าตัวตึงก็หรอกเอเมนเอเมนเออเออ
ระวังระวังร่างปลอมเศษ
โดนร่างปลอมสิ
ร่างปลอมสิ
เศษตัวนี้ชอบแฟดด้วย
เออ
กดจริงกดจริงโปโนเฟกโปโนเฟกเฮ้ย
เซตเซต
เฮียแล้วมุมปิดเลยนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
Just your healer.
หน้าใครริมริม
นี่ไงสแกนมาแล้วเนี่ย
ประณีต
ไปดิ
โอ้ยกลางท่วมเลยไอ้เหี้ยเขาพวกมาเขาพวกมา
ประตูมี
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า เรา6 คน
ไอ้ตัวปลอมมีตัวปลอมไหมเมื่อกี้นะ
ไม่มีตัวปลอมไม่มีตัวปลอมโยรุมันไม่เคยซื้อ
Blocking sight. Reloading.
นี่ไง
สอง
ไม่ตัวปลอมจริงด้วยไอ้เหี้ยไม่ตัวปลอมจริงด้วย
โอ้โหเฮีย
แม็ก
ได้การสองตัวการสองตัวการสองตัว
No charges left.
ไอ้เอามีดเอา
เฮียแล้ว
มีอีกมีอีกมันมอมันมอ
เก็บเลยกลางหมดเลยกลางหมดเลย
Joke's over. You're dead.
โดนละโดนละช่างกูโมโหละไอ้น็อตน่าจะโดนมีดแทงหลังจริงแล้ว
อยู่มาตัวพี่
ช็อตนี้มีดแทงหลัง
ไปบีไปบีไปบีอย่าไปเอ
ซวบโอ้ไม่โดน
ไอ้เหี้ยโจ๊กปุ๊บหนีกันให้วายเอ้ยไอ้เหี้ยเมียกูยังอยู่
One enemy remaining.
โอ้ยแม่
เอาศึกผัวเมียเลยกูไม่ยุ่งเอาเลยศึกผัวเมียไปเลย
พี่พี่คิวเลยพี่ เอาเต็มหลอดเลยพี่ ลองโดนแทงนะ
เขาอยู่หลังอ้วนอ่ะ
เอาแล้ว
อันนี้ควยนะไม่ใช่มีดลองโดนแทง
เออ
ก็ไม่เท่าไหร่
เออเออ
รอได้เราไปกิน
ไอ้เหี้ยเลือดกู47บอกไม่เท่าไหร่
ไปแล้วเด็กแว้นกูไปแล้วอุ้ยพี่เป๊ก
เว้ยดูเลส
วิ่งแถวนี้วะ
เอ้า
อุ้ยพี่ดีเขาเจ็บ yellow yellow
ก็เจ
มาแล้วมาใช้แล้วใช้แล้ว
Enemy
บอกแล้วว่าปืนกูแรงไงแม่
Player standing. Spike down A.
มาหลังมา
ไอ้เหี้ยแม่งมีตัวล่อด้วยว่ะมีตัวล่อด้วยว่ะ
ปอนเกินไปเปล่าปอน
เฮ้ย
เอ้าทะลุ
ตึงเกิน
กี่
ไอ้ผีอะนะ
กลางกลาง
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
สวย
เหี้ยเมียกู
สวย
Grounded. Blocking sight.
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรเบดเห็นไหม
พี่เป็กเข้าเลยพี่ดูเอลลิสพี่แล้ว
บีเข้าแล้วบีเข้าแล้ว
อันนั้นบีเหินโอ้โห
One enemy remaining.
ปืนเหี้ยเลยเนี่ย
ยังฮิวไม่ได้ยังไม่ได้ฮิว15 วิ15 วิ
No charges left.
มิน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 
โอ้ยฮิวใครเหลือตั้งสี่คน
เอ้ย
ตึงๆอ่ะ
เขากลัวดิ
จัดให้ดิเมียนติด้วยจัดให้เขาดิ
เออ
เอ้ยเลี้ยงหลานอีกแล้ว ยืนอยู่บ้านเนี่ย
จริงเปล่าเฮ้ยดูมิดให้หน่อย ดี
Keep up.
ไหนอะเอโอ้โหเงียบกิ๊บเลย
ราคา
โอ้ยอะไรน่ะบาเลตเลย
ได้ยินไหมล่ะ
Here.
พี่เป๊กบาเลตอยู่กลางไปแท็กมันดิ
ไม่ใช่พี่ปาล์มเล่น
Drop.
เอ้ย
เขาบอกให้แท็กอาพี่เป๊ก
โอ้ย
ไอ้กูเม็ดเดียวเลย
มันยิงสองมันยิงสอง
โอ้ย
นี่
มันมีกระบอกบาเลตเนี่ย
มีกระบอกมีกระบอก
อย่าไปโผล่มันดิพี่เป๊ก
พี่เมนตัว
ที่ไหนอ่ะ
แชมป์
เฮ้ยกลางกลางข้างบนน่ะ
สวยนาย
หรือเปล่า
Spike down mid.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ย
โยลูเบด
โยรูเบดโยรูเบดแปลว่าโยรูอยู่กลางแปลว่าโยรูอยู่กลาง
มีได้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 
มีได้มีได้มีได้ไอ้ปอนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันละมันโดนกูแล้ว
มีเลยมี
โดนเอ้ยโดน
เย่
อันนี้เบสอันนู้นโทไอ้เหี้ย
เอาไหนบอกว่า
จริงจริงจริง
ไม่มีโหมดจริงจัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของทีมเราอะเฮ้ยเกินไปเปล่า
เฮ้ยน้องว่าไงวะยอมได้เหรอวะ
เกินไปเปล่าเกิน
โดนแล้วอย่างเงี้ย
ได้ได้
ทำไมถึงมาโรงเรียนสาย
ได้ไป1 เมตร
เรียกให้พี่น็อตแปลกเลยเหรอเฮ้ย
เออ
ไอ้แป๊บนึงกูเขาเหม่งจอใกล้ตัวใกล้ตาก่อน
Get out of my way.
โดนโดนมาดิทิ้งดิโดนแตกแตก
บีบีบีเทียบเลย
ดิ้งดิ้งดิ้งแล้วดิ้งแล้ว
หลักฐานหลักฐาน
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยโดนเจ็ด
โอ้สามตัวสามตัว
ไอ้
เจ็ดยังอยู่นะเจ็ดยังอยู่นะ
อ้าวเนี่ยเราแข็งปะ
โอ้
แทนแทนแทน
For you.
เอ้า
Fire in the hole.
ไปแล้วตามกูไปแล้วปุ้มเอ้า
เฮ้ยนี่ได้ดิ
One enemy remaining.
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลือดเต็มร้อย
สวย
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งจบเอาปืนมาให้พวกกูก่อนตาหนึ่งแล้วไปเลยไปอยู่ที่กลับไปฐาน
ไหนแม็กมีดกลางนี่นะฮัลโหล
เฮ้ยทีนี้เรามาทวงมีดกลาง
ไม่อย่างนี้ไม่สูสีเอาปืนมาให้กลางหน่อยเร็ว
อ่า
อย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะ
มีดกลางมาแม็กเราหนึ่งหนึ่ง
โคตรน่าให้เลยอ่ะ
เอาปืนมาให้
เอดีกว่าแม็กแม็กมาแม็กมาเอพี่มา
คนปทุมได้แค่นี้เหรอคนโคราชกู
เฮ้ยมามามานี่มานี่กูจะเอามีดแพงๆเนี่ยสวบตูดมึงมาเอ
ขอปืนก่อนขอปืนก่อนอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะถือมีดอยู่ถือมีดอยู่
บีนะ
ถือมีดเหมือนกันถือมีดเหมือนกัน
อันนี้ให้ดูให้ดูจังเลยโดนสแกนเลยเอาเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาปืนมาก่อนก็บอกนึง
ไหนไหนแม็กแม็กเอแม็กฮัลโหลมา
เฮ้
ยอะไร
One enemy remaining. Attackers win.
ไข่กูยับเลยพี่แม็กเอากูยับเลย
ไอ้เหี้ยโยนให้ปุ๊บแม่งเอาเลย
ปุ๊บซัดเลย
กูมาหาเรื่องไอ้แม็กกับพี่เป๊กกดกูหมดแม็กเลย
เหี้ยกูโยนไปปะวะไอ้สัส
เหนื่อยวะ
กูเหนื่อยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยิงใครเลย
ขำเหนื่อยเนี่ยไอ้สัส